สวัสดีครับ ผมคาแวนคำดี เกษตรกรมืออาชีพ วันนี้ เรามาดูเซกุโมโดรน บินพ่นที่จังหวัดเชียงราย วันนี้ทีมน้องโอมซึ่งเป็นกัปตันของเรากำลังจะเอาเซกุโมโดรนขึ้นไปเพื่อวาดแผนที่ วันนี้เราวาดแผนที่พิเศษเราจะใช้โดรนขึ้นไป mark ตอนนี้กัปตันของเราก็กำลังเตรียมเครื่องที่จะขึ้นไป จะ mark แผนที่กัน เราจะเห็นว่าแปลงนี้มันจะเป็นพื้นที่โล่งๆเป็นสี่เหลี่ยมสวยๆ เราก็จะทำงานค่อนข้างง่ายนิดนึง ฉะนั้นเพื่อความรวดเร็ว เราเห็นว่าเมื่อสักครู่เครื่องก็ไปถึงจุดที่1แล้วเขาก็ mark ไว้ แล้วตอนนี้ก็ กำลังจะใช้เซกุโมโดรนไป บินไปอีกที่หนึ่งที่เป็น ด้านปลายแปลงเพื่อจะไป mark จุดที่2แล้วเราจะรู้ว่าจะถึงได้ยังไงพอดีที่เซกุโมโดรนเรามีกล้อง เราก็จะดูในหน้าจอได้เลยว่าไปถึงไหมตรงไหม เพื่อเพิ่มความแม่นยำชัดเจน mark เรียบร้อย ทีนี้ก็จะกลับมา เพื่อมาวางแผนการบิน วันนี้ก็เลยอยากจะถามกัปตันโอมนิดนึงว่าก่อนเครื่องบินเราควรทำอย่างไรบ้าง
เราก็ขั้นตอนแรกเราก็เช็คปีกก่อนครับ
ครับ
ว่ามันกางมันช่วยกางปีก
เรียบร้อยไหมใช่ไหม
เรียบร้อยไหมแล้วก็เช็คแขนครับ ทุกแขน4แขน
ครับ
ให้ ขันแน่นพอตึงๆมือครับ
ทุกครั้งก่อนขึ้นบินใช่ไหมครับ
ทุกครั้งก่อนขึ้นบินครับ
อ๋อ
แล้วก็เช็ค
เสา GPS
GPS ว่าแน่นไหม
ครับ
ครับจากนั้นก็ เช็คข้างต้นก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็ล็อกแบตนิดนึงครับ
อ๋อเป็นการ
กันแบต
ป้องกันไว้ในรายละเอียดทุกรายละเอียด
แล้วก็มีรดน้ำ
เอ๊ะผมถามหน่อยไอ้ที่กำลังรดน้ำเนี่ยเพื่ออะไร
ป้องกันฝุ่น
ถ้าฝุ่น
กันฝุ่นครับ
จะฟุ้งเลย
อ๋อเดี๋ยวตอนโดรนยกตัวขึ้น
ครับผม
มันจะมีแรงลมเยอะๆลงไป
ฝุ่นจะขึ้น
อ๋อ
ถ้าอย่างเจ๊สั่งลูกชายแกไม่ให้โดนฝุ่นโดนละอองอะไร
ครับ
เน้นที่สุดอะ
save ทั้งโดรน save ทั้งคน แล้วฝุ่นก็จะไม่มา ทำให้โดรนเราสกปรกด้วยใช่ไหม
ใช่
ดีทั้งคนดีทั้งโดน
ครับ
เช็คเสร็จแล้วแล้วก็เก็บแบตครับ
วันนี้ เสียบแบตเรียบร้อยต้องทำยังไงต่อ
ด้านไฟแบต
เรียบร้อยไล่ลม
49.2 ความเร็ว
ไล่ลมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้นะฮะ โอเค ผมช่วยแล้วกัน
แรงด้านไฟแบต49
ตอนนี้ก็พร้อมบิน แผนที่เรียบร้อย โอเคครับผม
หยุดทำงานและบินลอยตัวเพื่อรอคำสั่งจากผู้ควบคุม
แล้วก็ปิดปุ๊บ
น้ำยาในถังใกล้หมด manual
เราจะกลับมาแบบอัตโนมัติ
โหมด GPS แรงด้านไฟแบต45 ความเร็ว 0 ความสูง 1.7 โดรนบินกลับจุดเริ่มต้น แรงด้านไฟแบต 44.9 ความเร็ว 0.2 ความสูง 5.3 แรงด้านไฟแบต 44.8 ความเร็ว 0.1 ความสูง 8.1
นี่ให้เขาบินกลับมาเอง ไม่ต้องบังคับ
แรงด้านไฟแบต
ครับตอนนี้เราจะ อยากรู้ว่าที่เราบินไปเมื่อสักครู่เนี่ย
แรงด้านไฟแบต
มันมีผลอย่างไรบ้างขออนุญาตถามน้องโอมหน่อยเมื่อสักค
45.9 ความเร็ว 0 ความสูง
รู่บินได้ประมาณกี่ไร่
บินได้ประมาณ5ไร่ครับ
แรงด้านไฟแบต
ครับ
ต่อ1ถังครับ
45.9 ความเร็ว 0
อ๋อตอนหนึ่งถัง
ใช้น้ำยาไป16 ลิตรครับ
ความสูง 0.5
16 ลิตรได้ประมาณ5ไร่
ครับ
แบบชิวๆสบายๆ
ชิว
แรงด้านไฟแบต
แล้วเมื่อสักครู่เห็นช่วงบินกลับใช้ระบบอะไร
45.9 ความเร็ว 0 ความสูง 0.5
ระบบออโต้ครับบินกลับเองโดยอัตโนมัติ
อ๋อโดยอัตโนมัติ
แล้วก็กด ปึ๊บ
ครับ
แรงดันไฟแบต
เขาก็บินมาของเขาแต่ขณะเดียวกัน
45.9 ความเร็ว 0 ความสูง
เครื่องควรอยู่ในสายตานักบิน
0.5
ใช่ครับ
เพราะว่ามันพร้อมจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
อุบัติเหตุ
อย่างเมื่อกี้เห็นแวบๆมีกิ่งไม้
แรงดันไฟแบต
มีกิ่งไม้ครับ
45.9 ความเร็ว
แต่พอเรารู้ว่ามันมีเราก็จัดการได้ทัน
0ความสูง 0.5
ครับ
ฉะนั้นหัวใจสำคัญคือนักบิน นักบินต้องมีความชำนาญ
แรงดันไฟแบต 45.9 ความเร็ว 0ความสูง
มีความรอบคอบ มีสติ มีชีวิต ไม่ใช่ทุกคนต้องมีชีวิตอยู่แล้ว
0.5
ครับผม โอเคครับ
ดันไฟแบต 43.6 ความเร็ว 1.6 ความสูง 1.7
ตอนนี้เรามาดูหลังจบงาน เขากำลังทำอะไร
9.3 ความเร็ว
อันดับแรก เราจะต้องเตรียมย้ายโดรนเพื่อไปอีกพื้นที่หนึ่งก็ เอา ยางมาใส่ใบพัดให้ดีเพื่อถนอมใบพัดไว้ไม่ให้มันเสียหาย และที่เห็นกำลังใส่น้ำคืออะไร ล้างครับ เพราะว่าถ้าเราไปอีกที่เราไม่รู้ว่าอีกแปลงใช้ยาอะไร ฉะนั้นเราก็ต้องล้างในถังก่อนแล้วเป็นการรักษาปั๊มรักษา สิ่งเจือปนที่จะมาตกค้างอยู่ในถังทุกครั้งควรปฏิบัติอย่างนี้ และเห็นที่ด้านล่างมีน้ำ เปียกๆซุ่มๆ มันมีเหตุผลก็คือ เราจะไม่ ปิดฝุ่น เพราะด้วยแรงดันของใบพัดที่ลงไป มันจะทำให้เกิดฝุ่นมากมาย โดนทั้งตัวเราแล้วก็โดนทั้งตัวโดรนทำให้มัน เลอะเทอะเต็มไปหมด ฉะนั้นแค่เทคนิคง่ายๆนิดเดียว ราดน้ำก่อน เราก็ช่วยได้เยอะ เอาละครับ ตอนนี้ก็ ทำความสะอาด ถัง ปล่อยน้ำออกปล่อยยาออกที่เหลือ เพื่อเตรียมไปอีกที่หนึ่ง ฉะนั้น นักบินที่ดีควรปฏิบัติทุกครั้ง